อวสานธี่หยด ไปเถอะ
ต้องพอได้แล้วต้องพอได้แล้วถ้ามันคิดบทไม่ออกอ่ะก็ไม่ต้องทำแล้ว
ฟังนะ เจ้ากรรมนายเวรที่ถูกต้องอ่ะไม่ใช่อีผีนะคืออีณเดชน์อ่ะคือเจ้ากรรมนายเวรของอีผีน่าสงสารชิบหายเลยโดนต่อยทุกภาค
คืออย่างนี้ ถ้าเธอคิดว่าเธอจะมาดูเอาเหตุและผลเนี่ย ฉันบอกเลยว่าเธอทิ้งเหตุและผลทั้งหมดไป เธอทิ้งเหตุและผลของโลกของภาพยนตร์เอาไปได้เลย แต่ถ้าเธอเอามาเอาสนุกเอาสนุกก็ ภาคที่แล้วสนุกกว่าเนาะพูดตามตรงนะเราจะจ่ายอันนี้พูดตามตรงนะจ่ายเพราะจ่ายตังค์ไงก็เลยพูดได้เออ
เออภาคที่แล้วมันกว่า รู้สึกว่ามันเหมือนเดินตามเส้นเรื่องแบบภาคที่แล้วเกินไปอ่ะมันก็เลยดูแบบ
ใช่ใช่ใช่ ป่าเอ่ยอะไรเอ่ยก็คือแบบ
เออมันไม่ได้แตกต่างเลยอ่ะเหมือนเดิมมาก
เออ เออ คือถ้าจะมาดูแบบเอาเหตุและผลอะไม่ต้อง ความมันเป็นไงคะ
ถ้าเต็ม10ให้แค่6
<laughs>
แค่6
เออ
เพราะว่าภาคที่แล้วสนุกกว่า
คือ เออ
ภาคนี้รู้สึกแบบไม่รู้จะคิดอะไรแล้วอะ
คืออย่างนี้ คืออย่างนี้ พูดพูดเออพูดตรงๆนะถ้าจะไปต่อต้องทำการบ้านให้หนักกว่านี้
ใช่
อันนี้พูดเรื่องจริงเพราะว่าภาคที่แล้วอะมันว้าวมันเข้าป่ามันมีความแบบนึกออกปะดงขโมดมีแบบเออผีปอบตะพวนนู่นนี่นั่นแต่อันเนี้ยคือเหมือน
เออ มี story มีต่างๆ
ก็ป่าเหมือนกันแต่ป่าอะไรก็ไม่รู้
เออเหมือน
ป่าวน
เหมือน เหมือนเซตป่าขึ้นมาแล้วก็
มันป่าแล้วป่าอีกอะป่าแล้วป่าอีกป่าซ้ำป่าซ้อนมันควรจะแบบไปที่อื่นแล้วแบบวัดเที่ยอะไรสักอย่างก็ได้
เออ
<laughs> ที่มันไม่ใช่ป่าแล้วอะ
เออ แต่ฉันเชื่อเลยว่า มีต่อ
ไม่แต่ถ้าต่ออยากให้สนุกกว่านี้จริงคือจริงๆแล้วมันเกือบจะสนุกแหละแต่ว่ามันไม่สุดอะมันจะเป็นการสู้กับผีก็สู้ไม่สุดเพราะว่าพล็อตเรื่องมันวนซ้ำอะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ เออ
สุดท้ายแล้วเดี๋ยวหาว่า spoil อีกแต่สุดท้ายแล้วอะคนที่เก่งที่สุดในเรื่องมันก็คือตัวไอ้ยักษ์ไงแต่ว่ามันยังไม่สนุกสุดขนาดนั้นอะ
ใช่ อืมคือมันเดาถูกมันรู้เลยว่ามันจะต้องยังไงอะไร step เป็นยังไงอะ แต่ว่าคือมันเหมือนภาคสองจริงๆมันคล้ายกันคือเพราะฉะนั้นน่ะคนทำต้องฉีกให้ได้ เชื่อว่าอยากจะเชื่อว่าเขาอาจจะทำต่อแหละแน่ๆแต่ว่า คือภาคเนี้ย
จากใจ FC อยากให้พัฒนาค่ะนะคะ
ใช่เพราะว่าเราเสียตังค์จริงๆเราดูทุกภาคจริงๆเธอล่ะ
ทุก เออใช่ใช่อยากให้แบบคิดอะไรที่มันต่างคืออย่างภาคหนึ่งมาสองอ่ะเอ้ยเรารู้สึกว่าเรา Amazing มากเลยนะแบบเออเยี่ยมทำภาคสองมาสนุกอะไรเงี้ยแต่พอมาภาคสามเรารู้สึกแบบ เหมือนเดินตามภาคสองเลยแค่แบบเปลี่ยนบทนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ อย่าคิดง่ายเกินไปเพราะว่าหนังมันคือธี่หยดมันติดแล้วอะเนาะหมายถึงว่าแฮชแท็กต่างๆอะไรอย่างเงี้ยคือ เนี่ยมันติดแล้วมันแบบมันติดแล้วอ่ะคือคนมาไปทำมีมเต็มเลยเพราะฉะนั้น เก็บรายละเอียดตรงนี้หน่อยพี่ฝากไว้นะคะก็ยังรักแต่ณเดชน์ก็คือกล้าม 4D เหมือนเดิมอีดอก
จะรู้เลยว่าแบบณเดชน์ภาคนี้แบบว่ามีความเหมือนแบบผีหายไปนานหรือไงไม่รู้อ้วน
ฉันว่าเขาบักหรือเปล่าหมายถึงเขาไม่
เอ้ยแต่ว่าฉันว่าหน้าเขาแบบ
ได้อ้วนหรอกหมายถึงว่าเขา เอ้ยอย่าไปว่าเขาอ้วน
เอ้ยแต่หน้าเขาไม่ยุ่งไง
อ๋อเขาไม่ได้ลีนไงเขาเป็นแบบตัวใหญ่แต่ว่าก็คือกล้ามก็คือ
เออเออเขาไม่รี
3D เหมือนเดิม
แต่ว่าเออค่ะปากกามแน่น
โอเค
เออ
ตามนี้ค่ะอ่ะถ้าจะต้องเสียตังค์มา แนะนำเอางี้กันเดี๋ยวมันจะโหดร้ายเกินไปเสียตังค์แบบใช้โปรโมชั่นหรือเสียตังค์แบบว่าไม่ใช้โปรโมชั่นไม่ใช้โปรโมชั่น
เอาเป็นว่าพี่ถอดจิตมาดูแล้วกันพี่ไม่ต้องสนหรอกว่าจะโปรหรือไม่โปรแต่พี่ถอดจิตมาดูเลย
เธอล่ะ
ดูแบบไม่คาดหวังได้อยู่
อย่ามีเหตุผลสายสำหรับฉันนะวันนี้ฉันเสียเต็ม <laughs> เพราะว่ากดบัตรไม่ทัน เพราะฉะนั้นถ้าใครจะมาดูแนะนำใช้โปรโมชั่นทุกอย่างที่เธอมีแล้วเธอจะไม่เสียใจค่ะ คิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์มานะแล้วแต่นานาจิตังแล้วแต่มุมมองของแต่ละคนบางคนชอบบางคนไม่ชอบไม่ผิดไม่ถูกค่ะ
แต่ FC แล้วพี่อยากให้พัฒนานะจริงๆ FC เดี๋ยวภาค4เจอครับผมไอ้ยักษ์หมัดอัคคี